สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสนามข่าวท้องถิ่นนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 ตุลาคม 2564 ค่ะ อยู่กับดิฉันสุธาวันโอสถเจริญค่ะ
ครับผมปานชัยสารการครับ
ข่าววันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องมาติดตามข่าวสารกัน แล้วก็ยิ่งเป็นข่าวสารที่ตอนนี้ต้องบอกว่าชาวจันทบุรีเองก็แอบหวั่นๆเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับรวมไปถึงโควิด -19 ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับที่ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นบ้างบางครั้งแต่ว่าบางครั้งตัวเลขก็ยังสูงอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมไปถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับวันนี้นะครับก็มีตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับถึง 11,200 คนนะครับแล้วก็เสียชีวิตวันนี้ก็100กับอีก13รายนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจในส่วนนี้ด้วยนะครับนอกจากโควิด -19 แล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องตามต่อกันเลยก็คือในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับที่มันยังเกิดอยู่ในพื้นที่ภาคกลางของเราก็หลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็
ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาติดตามโควิดกันก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดจันทบุรีของเราก็ถือว่าทุบสถิติมากเลยครับคุณผู้ชมที่ผ่านมานิวไฮเลยทีเดียวครับวันเดียวก็คือ 450 รายสร้างความตกใจแล้วก็เกิดคำถามขึ้นในใจว่าจำนวนผู้ติดเชื้อก้าวกระโดดแบบนี้นะครับมาจากที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะครับอยู่กับนายแพทย์อภิรักษ์วิสุทธิ์อาภรณ์ขณะนี้อยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะก่อนอื่นเลยค่ะแน่นอนว่าตัวเลขเนี่ย450
ครับผม
คือเป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะอยากทราบข้อมูลเบื้องต้นว่า450 รายที่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มไหนแล้วก็อยู่ในพื้นที่ไหนเป็นส่วนใหญ่นะคะคุณหมอ
ครับผม 450 รายนะก็เป็นนิวไฮ ของจันทบุรีนะครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆมีหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้ตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆครับก็คือเป็นผู้ติดเชื้อจริงๆ
อืม
นะครับแล้วก็อยู่ใน4อำเภอหลัก นะครับ4อำเภอหลักๆนะครับที่พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก นะครับก็จะเป็นตั้งแต่อำเภอโป่งน้ำร้อน
ครับ
นะครับอำเภอสอยดาว อำเภอเมือง และอำเภอนายาอาม
อืม
เฉพาะ4อำเภอนี้นะครับก็ประมาณ400รายเกือบ400รายนะครับ เพราะนั้นอำเภออื่นๆอีก6อำเภอนะครับก็อยู่ที่ประมาณ50ราย
ครับ
นะครับ นะในตัวเลข450รายนะครับที่เราพยายามสอบสวนและตามลงไปนะครับก็จะมี อยู่4คลัสเตอร์หลัก
ค่ะ
ครับ
ๆนะครับที่เราเรียกว่ากลุ่มผู้ติดเชื้อนะครับ คลัสเตอร์แรกๆนะครับที่พบมาก แล้วก็พบ ใน2อำเภอหลัก2อำเภอที่พบ <coughs> นะครับก็คือเกี่ยวข้องกับตลาด
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ มีทั้งตลาดนัด ตลาดถาวร
ค่ะ
ครับ
นะครับที่มีจำนวนปริมาณพบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก นะครับ กลุ่มที่2 นะครับที่พบและเพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจน นะครับก็คืองานบุญ
อืม
งานศพ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะทำบุญ100 วัน นะครับทำจัดงานศพรวมกลุ่มกัน นะครับโดยปกติเนี่ยเราจัดงานบุญงานศพเนี่ยเราก็มีมาตรการใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เช่นหลังจากเราไปแล้วเนี่ยการทานอาหารเราก็จะเอาอาหารกลับ
อืม
นะครับเช่นเป็นใส่กล่องใส่ถุงกลับบ้าน แต่ว่าก็มีบางงานนะครับที่เขาจัดและมีการจัดเลี้ยงรวมกลุ่ม นะครับก็จะเกิดการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนนะครับ กลุ่มที่3นะครับก็จะเป็นกลุ่มของแคมป์คนงาน นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้ว
ครับ
นะครับก็รวมกลุ่มกัน นะมีทั้งทานอาหารแล้วก็พบทราบนะครับนอกจากอาหารแล้วก็จะมีการรวมกลุ่มดื่มสุรากันด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
กลุ่มที่4นะครับเป็นกลุ่มที่เป็นตามฤดูกาลนะครับของจันทบุรีก็คือลงลำไย และสายเก็บลำไย ซึ่งจะมีมากที่2อำเภอ ที่มีการระบาดด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คืออำเภอโป่งน้ำร้อนและอำเภอสอยดาว นะครับก็จะเป็นกลุ่มสี่หลักๆนะครับที่ทำให้เกิดผู้ติดเชื้อจำนวนมากครับ
ครับ จากนี้เราจะมีการดำเนินมาตรการที่จะสกัดใน4คลัสเตอร์หลักๆนี้เรามีการวางไว้ยังไงบ้างครับท่านนายแพทย์ครับ
ค่ะ
ครับในกลุ่มของตลาดเนี่ยจริงๆเรามีมาตรการตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าให้มีการตรวจคัดกรองเชิงรุก
ครับ
ในกลุ่มตลาดที่เราพบมากๆเนี่ยเกิดจากการคัดกรองเชิงรุกจำนวนมากครับทุกตลาดเราจะตรวจครบ 100% เบื้องต้นการตรวจเชิงรุกของกลุ่มตลาดของจังหวัดจันทบุรีเราจะใช้ ATK เป็นหลัก นะครับถ้า ATK ได้ผลบวกแล้วถึงจะไปทำ
ครับ
RT-PCR เพื่อยืนยัน นะครับในวันหนึ่งวันหนึ่งเราจะตรวจตลาดอยู่ที่ประมาณ 2-3 พันราย
อืม
นะครับซึ่งเป็น
อืม
ค่ะ
ยอดที่สูงมากนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ส่วนของ มาตรการทางตลาดของแต่ละพื้นที่เขาจะต้องเข้มงวด ตามมาตรฐานของตลาด นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครเข้าที่ตลาดในเขตจังหวัดจันทบุรี นะครับในบางตลาดที่เราตรวจ ไปสัก 2-3 ครั้งแล้วเนี่ยนะครับแล้วพบว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือกลุ่มคนงานแรงงานที่อยู่ในตลาดนั้นๆไม่พบการติดเชื้อ ท่านจะเห็นมีป้ายแขวนคอ นะครับอัน
ครับ
อืม
นี้จะเป็นมาตรการหลักเลยว่าถ้ากลุ่มพวกนี้ไม่มีป้ายแขวนคอเราจะไม่ให้เข้ามาค้าขายในตลาดนั้น
ค่ะ
นะครับอันนี้คือมาตรการของตลาดนะครับ
อืม
ประเด็นที่สองก็คือเรื่องการรวมกลุ่มสังสรรค์ เมื่อวานก็ได้ปรึกษาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ในการออกนะครับคงเห็นประกาศของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ของเมื่อวันลงวันที่
ครับ
6 ตุลามีผลวันที่ 7 นี้นะครับ ก็คือ การงดการรวมกลุ่ม นะครับ การดื่มสุราจำหน่าย นะครับจ่ายแก่แอลกอฮอล์ทุกชนิด นะครับ และจนถึงวันที่
ครับ
31 ตุลาคมนี้ นะครับ ก็เพื่อชะลอ นะฮะไม่ให้รวมกลุ่มกัน นะครับจนถึงรวมในเคหสถาน
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะฮะอันที่สามก็คือเรื่องของแรงงาน นะครับ แรงงานก็ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นการเก็บลำไย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แรงงานส่วนใหญ่จะอยู่ที่เขตอำเภอโป่งน้ำร้อนและสอยดาว
ครับ
นะครับ มาตรการที่เราดำเนินการเนี่ยนะครับ ก็คือถ้ามีแรงงานที่จะออกจากสองอำเภอนี้ ต้องมีการตรวจ ATK ก่อน และขออนุญาตนะครับในอำเภอนะครับ
ครับ
ต้นทาง แล้วแจ้งไปที่นายอำเภอปลายทาง นะครับ ว่าจะมีกลุ่มนี้ นะครับ ที่จะเข้าไปเก็บลำไยบริเวณใดบริเวณหนึ่ง ในอำเภอของปลายทางนั้นนะครับ เพื่อให้มีกระบวนการตรวจสอบ นะครับ ถ้ามีอะไรผิดปกติเราจะได้ติดตามและตรวจได้ทันครับ
ครับ
นะคะก็จะเห็นว่าเป็นมาตรการที่ค่อนข้างเข้มข้นมากกว่าเดิมนะคะหลังจากที่ตัวเลขเองก็ทะยานขึ้นไปจนหลายๆภาคส่วนก็ต้องบอกว่า หวั่นใจเช่นเดียวกันค่ะและแน่นอนค่ะตอนนี้ในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะคุณหมอคะตอนนี้เราได้มีการ ฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้างคะในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีนะคะ
คือยอดวัคซีนตอนนี้นะครับ ที่เราฉีดไปเนี่ย ก็มีจำนวนวัคซีนที่ฉีดจะค่อนข้างจำนวนมาก นะครับ
ครับ
มีฉีดทั้งหมดที่เราฉีดไปนะครับ เข็มหนึ่งนะนับเฉพาะเข็มหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
224,000 กว่าเข็มละ นะครับ ทีนี้พอเราฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาดูว่ากลุ่มที่เราเน้น ในการฉีดวัคซีนนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญและมีความเสี่ยงสูง นะครับ ที่เขาเน้นหนักนะครับ ก็คืออายุเกิน 60 ปี ซึ่งตอนนี้เข็มหนึ่งเนี่ยเราฉีดไปได้ถึง 60% นะครับ ส่วนเข็มสองก็อยู่ที่ 48% ละ นะครับ ในส่วนของ 7 กลุ่มโรค เข็มหนึ่งเราก็ฉีดไปจนถึง 50% นะครับ เข็มสองได้ถึง 38% เพราะฉะนั้นในเรื่องของวัคซีนนะครับยังมีความต้องการในการฉีดวัคซีน นะครับ อีกระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีน ที่ลงมานะครับ แล้วก็การวางแผนในการจัดการครับ เพราะฉะนั้นวัคซีนณวันนี้จะถือว่า 224,000 นะครับจากเป้าที่เราจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ 70% นะครับอันนี้ก็จะห่างอยู่ประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ค่ะค่ะแล้วในค่ะในเรื่องค่ะ
สุดท้ายนะครับสิ่งที่นายแพทย์นะครับอยากจะเน้นย้ำนะครับให้ชาวจันทบุรีนะครับในการที่จะช่วยการป้องกันแล้วก็ลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้มันน้อยลงอย่างนี้ครับนายแพทย์อยากจะฝากอะไรถึงชาวจันทบุรีครับ
ครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าแม้เราระบุเป็นกลุ่มต่างๆที่มีการติดเชื้อจำนวนมากนะครับแต่ณวันนี้การติดเชื้อได้แพร่กระจายลงสู่ชุมชน และครอบครัว นะครับก็พูดง่ายๆว่าเดินไปที่ไหนก็อาจจะพบผู้ติดเชื้อได้ทุกที่นะครับเพราะฉะนั้นมาตรการที่ต้องเน้นย้ำ
ครับ
นะครับก็คือมาตรการป้องกันส่วนบุคคล นะครับเราคงต้องย้อนกลับมาทำมาตรการส่วนบุคคลอย่างเข้มข้นก็คือ รักษาระยะห่าง สวมหน้ากาก ล้างมือ นะครับแล้วก็ตรวจสอบตัวเองตลอดเวลาครับ อันนี้เป็นมาตรการที่ต้องเข้มข้นกับทุกคนเพราะเราต้องอยู่กับโควิดไปตลอดนะครับคงไม่ได้หมด ไปเร็วๆนี้ครับ
นะคะก็
ครับวันนี้ก็ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับนายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์นะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการสนามข่าวท้องถิ่นของเราครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ยังคงต้องเป็นมาตรการที่เข้มข้นเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าตัวเลขที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันเน้นย้ำว่าในบางครั้งเนี่ยหลายๆท่านกาดอาจจะตกนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นำมาซึ่งในเรื่องของผลที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างที่ท่านนายแพทย์บอกไว้นะคะมาตรการส่วนตัวเนี่ยแหละเราต้องเน้นย้ำมากๆเลยใส่หน้ากากอนามัยให้ดีล้างมือให้บ่อยๆนะคะเว้นระยะห่างและที่สำคัญค่ะก็พยายามเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะคะออกไปเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคะจะเป็นมาตรการที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
เอาละค่ะในเรื่องของหลายจังหวัดเช่นเดียวกันนะคะเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะแน่นอนนะคะว่าได้มีการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 เป็นไฟเซอร์เข็มแรกนะคะตอนนี้ก็ได้มีการดำเนินการค่ะให้กับนักเรียนนักศึกษาเพื่อที่จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันก่อนการเปิดภาคเรียนค่ะ เริ่มกันที่หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายนะคะตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะนายชนะเอี่ยมแสงนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็ได้มีการติดตามการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ไฟเซอร์เข็มแรกให้กับนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยบ้านค่ายนะคะที่มีอายุ 12-18 ปีจำนวนทั้งสิ้นนะคะ 1,410 คนด้วยกัน
ครับ
ทางด้านของนายประทีปจุลาเลิศค่ะท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายก็กล่าวว่าทางด้านของวิทยาลัยเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานศึกษาแห่งแรกค่ะที่ได้รับวัคซีนโดยได้รับการจัดสรรนะคะทั้งสิ้น 1,140 โดสมีนักเรียนนักศึกษานะคะประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนอยู่ที่ 2,122 คนจากทั้งหมด 2,737 คนค่ะแล้วก็ไม่ประสงค์ที่จะรับวัคซีนนะคะรวมอยู่ที่
ครับ
615 คนค่ะ ด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะคะก็กล่าวว่าจังหวัดระยองเนี่ยได้รับการจัดสรรวัคซีนสำหรับเด็กอายุ 12-18 ปีทั้งสิ้น 23,000 โดสค่ะจากที่ได้มีการแจ้งความประสงค์นะคะทั้งหมดอยู่ที่ 59,000 คน โดยจะได้มีการดำเนินการฉีดให้กับนักเรียนนะคะชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วก็เด็กที่มีโรคประจำตัวก่อนเป็นอันดับแรกค่ะประมาณ
ครับ
22,000 คนหากได้รับการจัดสรรวัคซีนเพิ่มเติมก็จะมีการทยอยฉีดให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นต่อไปส่วนในระดับปวสนะคะก็มีอายุเนี่ยเกิน 18 ปีนั้นจะต้องมีการหารือกับสาธารณสุขจังหวัดอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าจะสามารถฉีดพร้อมกันได้หรือไม่แล้วก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งนะคะอย่างไรก็ตามจะพยายามฉีดให้ได้ในคราวเดียวกันทั้งหมดค่ะ
ครับเราไปกันที่จังหวัดนครปฐมกันบ้างนะครับที่โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนางวราพรเจริญสิริโชตินายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐมครับตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับกลุ่มนักเรียนของโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยนะครับเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนพร้อมกับมีการมอบแมสแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียนด้วยนะครับสำหรับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยนะครับที่มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่มีความประสงค์จะฉีดวัคซีนก็จำนวนทั้งหมด 1,632 คนครับระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 1,509 คนรวมทั้งสิ้นก็ 3,141 คนจากนักเรียนทั้งหมดเนี่ยในโรงเรียนนะครับ 3,631 คนครับโดยจังหวัดนครปฐมตั้งเป้าหมายที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับกลุ่มนักเรียนที่มีอายุตั้งแต่ 12-18 ปีจำนวนทั้งหมดของจังหวัดก็คือ 69,611 คนนะครับที่มีความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนก็ประมาณ 54,526 คนคิดเป็นร้อยละ 78.32 โดยจะมีการเริ่มดำเนินการฉีดตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมเป็นต้นไปเพื่อให้ทันก่อนที่จะเปิดภาคเรียนใน 1 พฤศจิกายนนี้ครับ
มาปิดท้ายนะคะกันที่อาคารรัตนเทพสตรีค่ะชั้น 1 ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีค่ะ
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมีนะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีก็ได้มีการร่วมให้กำลังใจนะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีที่ได้มีการเข้ารับวัคซีนไฟเซอร์นะคะในกลุ่มเด็กอายุตั้งแต่ 12-18 ปีค่ะโดยในระยะแรกเนี่ยนะคะก็คือต้นเดือนตุลาคม 2564 ได้รับการจัดสรรวัคซีนทั้งสิ้น 19,380 โดสค่ะ
ครับ
สำหรับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะให้กับเด็กนักเรียนของจังหวัดลพบุรีนั้นค่ะก็จะมีการดำเนินการนะคะให้ครบทั้ง 11 อำเภอรวม 52,258 คนค่ะแล้วก็จะกำหนดจุดฉีดวัคซีนเนี่ย2จุดด้วยกันก็คือที่จุดที่1นะคะที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจุดที่2ก็คือที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีแล้วก็ในวันถัดไปนะคะก็จะมีการดำเนินการตามอำเภอต่างๆก็จะอยู่ที่ระหว่างวันที่6ถึง13ตุลาคมนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ถือว่าเร่งฉีดกันในหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะได้เปิดภาคเรียนได้อย่างสบายใจนะครับเพราะว่าเด็กๆก็อาจจะอยากเจอเพื่อนแล้วใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็บางครั้งในการเรียนออนไลน์จริงๆคุณพ่อคุณแม่เองก็เหมือนมีเสียงบ่นมาเหมือนกันนะว่าดูแลลำบากอยากให้เข้าชั้นเรียนมากกว่านะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่เพียงแต่เด็กนะครับที่ต้องรับการฉีดวัคซีนครับในเรื่องของการนะครับผู้ใหญ่หรือว่าคนโตก็ต้องฉีดเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะดำเนินการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราให้มันเดินหน้าต่อไปได้หลังจากที่มันหยุดชะงักมานานเหลือเกินนะครับที่โรงพยาบาลตราดครับเขาก็มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
อืม ค่ะ
-19 เข็มแรกให้กับประชาชนทั่วไปนะครับที่ได้จองคิวไว้จำนวน 2,300 โดส ที่บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดตราดครับโรงพยาบาลตราดก็ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขของจังหวัดตราดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองตราดครับดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 โดยเป็นวัคซีนซิโนแวคนะครับเข็มแรกจำนวน 2,300 โดสให้กับกลุ่มเป้าหมายก็คือประชาชนทั่วไปที่จองคิวไว้ในระบบหมอพร้อมหรือจองคิวไว้กับโรงพยาบาลตราดนะครับหรือว่าอาสาสมัครของสาธารณสุขนะครับโดยมีอาสาสมัครเหล่ากาชาดจังหวัดตราดก็ปฏิบัติงานร่วมกับจิตอาสา 904 จังหวัดตราดเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ร่วมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีอสมนะครับที่มาร่วมปฏิบัติงานตรวจคัดกรองประชาชนครับรวมไปถึงการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในครั้งนี้นะครับก็เป็นการใช้สูตรก็คือตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดมาก็คือซีโนแวคในเข็มแรกและเข็มที่ 2 ก็เป็นแอสตราเซเนกาครับ
ค่ะแล้วก็ในช่วงของเทศกาลกินเจนะคะสิ่งที่เราคุ้นตาอยู่ทุกปีเนาะก็จะเป็นการที่ว่ามีร้านรวงต่างๆมาขายติดกันเนาะมีอาหารเจให้เลือกมากมาย
ครับ ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าโดยวิกฤตการณ์โควิด -19 เนี่ยนะคะก็ถือว่าได้รับผลกระทบทีเดียวค่ะอย่างเช่นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะก็เจอวิกฤตโควิดระบาดหนักค่ะทำให้โรงเจเมืองจันทร์เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าสั่งห้ามค่ะขายของหลายร้านนะคะเลือกกลับมาขายแบบ
ใช่ครับ
Delivery หน้าบ้านค่ะเน้นการส่งถึงบ้านมากกว่าค่ะ นายภัคนนท์นะคะผลอเนกค่ะก็คือหนึ่งของตัวอย่างของคนรุ่นใหม่นะคะในยามของไวรัสโควิดระบาดเนี่ยที่ต้องบอกว่าไม่ย่อท้อค่ะเพราะว่ายังคงสืบทอดการขายอาหารเจนะคะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยที่จังหวัดจันทบุรีก็จะมีการระงับการขายอาหารเจบริเวณหน้าโรงเจทั้งสองแห่งจากตัวเลขของการติดเชื้อในพื้นที่ที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ตามมาตรการแล้วก็คำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดจันทบุรีส่งผลให้ร้านน้อยโภชนาค่ะที่ทุกปีเนี่ยจะขายอาหารเจอยู่ที่บริเวณของวัดเขตนาบุญญารามเนี่ยนะคะต่อเนื่องกันมายาวนานค่ะจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยนะคะ50 ปีแล้วจากรุ่นคุณพ่อ
ครับ
ปัจจุบันค่ะเจอวิกฤตโควิด -19 คิดว่าจะไม่ขายแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็จะมีมุมมองนะคะในการเลือกที่จะตัดสินใจว่าขอสืบทอดการขายอาหารเจ แต่ว่าย้ายมาทำขายที่หน้าร้านบริเวณเยื้องบขส.จันทบุรีแทนค่ะ
ครับ ครับ
โดยตั้งใจนะคะก็คิดว่าทำใจตั้งแต่แรกแล้วว่ารายได้นั้นเนี่ยอาจจะไม่มากเหมือนตอนที่ขายอยู่หน้าวัดเขตเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ลูกค้าเองก็ไม่ทราบข่าวค่ะแต่ตนเองเนี่ยนะคะบอกเลยว่าไม่ย่อท้อนะคะก็พยายามที่จะปรุงอาหารสะอาดสดใหม่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ว่าปีนี้เนี่ยร้านน้อยโภชนายังคงขายอาหารเจอยู่แต่ว่าจะมาขายอยู่หน้าร้านแทนค่ะแล้วก็จะมีบริการนะคะในการขาย
ครับ ครับ
เอาใจลูกค้าในยุคการแพร่ระบาดของโรคด้วยโดยยุค IT เนี่ยนะคะก็จะได้มีการนำเอาการขนส่งแบบ Delivery เข้ามาใช้เป็นทางเลือกของลูกค้าด้วยซึ่งก็พบว่านะคะกว่าครึ่งของลูกค้าเนี่ยก็จะสั่งผ่านไรเดอร์ค่ะซึ่งถือว่ามาถูกทางแล้วด้วยนอกจากนี้นะคะทางร้านเองก็ยังเข้าร่วมโครงการต่างๆของภาครัฐเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเลือกใช้จ่ายทั้งโครงการคนละครึ่งเราชนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปฟังคำสัมภาษณ์ของผู้ประกอบการกันค่ะ
ครับ
จริงๆค่อนข้างส่งผลกระทบอยู่แล้วครับเพราะว่าเวลาเราไปขายที่วัดเขตเนี่ยมันเหมือนเป็นศูนย์รวมมันค่อนข้างที่จะ ขายดีกว่าครับอยู่ที่นี่บางทีลูกค้าเก่าๆที่เขาเคยกินที่วัดอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่รู้ว่าเราขายอยู่ที่ไหน จริงๆตอนแรกพ่อเขาก็สอบถามครับว่าจะขายดีไหมเพราะตอนแรกพ่อกับแม่ตัดสินใจว่าจะไม่ขายแล้วแต่เราในฐานะคือลูกเราก็เลยมองว่าเราพยายามอยากใช้ช่องทางออนไลน์ในการสื่อสารเพื่อที่จะอย่างน้อยก็ได้บอกให้คนได้รับรู้ว่าเราขายนะแต่เรายังขายอยู่ที่ร้านของเราเองเราไม่ได้ย้ายไปที่วัดเขตแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อที่จะอย่างน้อยก็ ให้ได้มีรายได้ ช่วยจุนเจือได้บ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าไม่ขายเลยลูกค้าหลายๆคนมาเขาก็เหมือนแบบดีใจที่แบบ เราขายทุกคน เราไปโพสต์ Facebook เงี้ยเขาก็แบบเขาจะรอกินอาหารเราอะไรเงี้ยครับ
นี่นะครับก็ต้องปรับตัวกันไปนะครับ
เป็นทางเลือกเนาะเพราะว่าอย่างที่ทางผู้ประกอบการบอกเองว่าถ้าเกิดหยุดขายไปเลยเนี่ยรายได้เท่ากับศูนย์นะแต่อย่างน้อยเนี่ยวันนี้ขาย
ใช่ครับ ครับ
Delivery อย่างน้อยก็มีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวได้
ใช่ครับทีนี้เราก็จะไปดูอาหารเจยุคใหม่
ค่ะ
ใส่ผลิตภัณฑ์กัญชาพี่นิวเคยเห็นไหมครับ
โอ้โห เอ๊ะมันไปด้วยกันได้เดี๋ยวเลยนะ <laughs> ต้องลองดูค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับ บรรยากาศเทศกาลกินเจนะครับที่ลพบุรีก็ถือว่าคึกคักเลยทีเดียวครับด้วยอาหารเจอารมณ์ดีหรือว่าอาหารคิวจากผลิตภัณฑ์กัญชานะครับซึ่งผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแล้วครับ บรรยากาศเทศกาลกินเจที่จังหวัดลพบุรีนะครับก็พบว่าร้านค้าร้านจำหน่ายอาหารเจนะครับแบบปรุงสุกปีนี้ก็ได้รับความนิยมจากประชาชนถือว่าเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับขณะที่ราคาวัตถุดิบพืชผักตามท้องตลาดครับก็ปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครับแต่ที่ถนนสายบุญของศูนย์งอกงานนะครับจังหวัดลพบุรีด้านหลังสวนหนุมานครับวงเวียนศรีสุริโยไทยอำเภอเมืองลพบุรีของกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์และผู้ประกอบการร้านอาหารเจที่เข้าร่วมโครงการทำดีด้วยหัวใจครับตามโครงการร้านอาหารสะอาดใจอิ่มบุญในเทศกาลกินเจครั้งที่ 24 ประจำปี 2564 ครับซึ่งมีร้านค้าในกลุ่มเครือข่ายของศูนย์งอกงามพร้อมใจกันนำวัตถุดิบพืชผักนะครับที่รวมกลุ่มกันปลูกเองเนี่ยมาปรุงเป็นอาหารเจออกจำหน่ายในราคาพิเศษมากๆครับ 30-50 บาทเท่านั้นเองทำให้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคเนื่องจากส่วนใหญ่บอกว่าสะดวกสบายแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับ
อืม
อีกทั้งอาหารเจแบบปรุงสุกในปัจจุบันก็มีลักษณะที่น่ารับประทานครับรวมไปถึงราคาไม่แพงด้วยครับและมีเมนูหลากหลายให้เลือกครับในปีนี้ยังพบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุยังเป็นกลุ่มวัยทำงานหรือว่าวัยรุ่นที่หันมารับประทานอาหารเจมากขึ้นครับ
ค่ะ
นายนิมิตเทียมมงคลนะครับเจ้าของศูนย์งอกงามจังหวัดลพบุรีก็กล่าวว่าพืชผักที่นำมาใช้ประกอบอาหารเจก็เป็นศูนย์เครือข่ายของกลุ่มเกษตรที่ปลูกผักแบบปลอดสารพิษครับแล้วก็ได้มาตรฐาน GAP รวมไปถึงอาหารคิวนะครับผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรแล้วอย่างแน่นอนครับนำมาขายส่งแล้วก็จึงทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ดีเป็นพิเศษในช่วงนี้ส่วนเมนูที่เป็นพิเศษในช่วงนี้ก็คือเมนูเจอารมณ์ดีครับ
ค่ะ
ก็จะมีต้มแซ่บเจกัญชานะครับผัดหนวดมังกรหรือว่าผัดถั่วงอกเจใส่ใบกัญชาคั่วกลิ้งหน่อไม้ใบกัญชาครับเต้าหู้ทรงเครื่องใบกัญชาครับโดยมีการนำเอาใบกัญชาสดเนี่ยมาปรุงเป็นอาหารครับให้มีคุณภาพด้านสมุนไพรเพิ่มขึ้นนอกจากนี้เมนูอาหารต่างๆที่นำสมุนไพรมาปรุงครับก็มีด้วยกันถึง11ชนิดซึ่งมีสรรพคุณในการช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันโควิด
ค่ะ
-19 ให้แก่ผู้บริโภคนะครับรวมถึงมีการนำน้ำสมุนไพรใบกัญชาน้ำกระเจี๊ยบสดบวกกับสมุนไพร7นางฟ้านะครับและกัญชาเนี่ยที่นำมาเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารก็ถือว่าได้รับการอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับในการซื้อวัตถุดิบใบกัญชาสดจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนครับผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยครับ
นะคะถือว่าเป็นจุดขายที่น่าสนใจทีเดียวนะคะเอามาโปะไว้ที่หน้าอาหารนะคะดูแบบเรียกแขกได้เป็นอย่างดีเลยและอย่างที่บอกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เรียกลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นได้ด้วยที่หันมาสนใจก็ถือว่าปีนี้เยอะขึ้นมากๆครับในกลุ่มวัยรุ่นครับ
น่านะคะ ใช่แล้วค่ะแน่นอนนะคะว่าทุกปีของช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยราคาพืชผักก็จะมีราคาที่สูงมากขึ้นแล้วยิ่งตอนนี้นะคะเจอวิกฤตการณ์เกี่ยวกับน้ำท่วมด้วยราคาผักก็จะมีการดีดตัวเช่นเดียวกันนะคะต้องบอกว่าตอนนี้ราคาผักช่วงกินเจค่ะโดยเฉพาะที่จังหวัดตราดนะคะก็พบว่าพวกผักชีผักขึ้นช่ายแพงขึ้นค่ะแม้ว่าจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเทศกาลกินเจเท่าไหร่นะคะส่วนผักในการปรุงอาหารเจเนี่ยอย่างเช่นผักบุ้งจีนและคะน้าเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
จากการสำรวจนะคะราคาผักช่วงในเทศกาลกินเจที่ตลาดสดเทศบาลเมืองตราดค่ะก็พบว่าราคาผักส่วนใหญ่เนี่ยก็หลายชนิดก็ยังคงราคาเดิม
ครับ
ผักที่ไม่เกี่ยวกับการกินเจมากนักก็คือพวกผักชีฝอยผักขึ้นช่าย
ครับ
ก็ราคาปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะส่วนผักที่นิยมซื้อไปปรุงเป็นอาหารเจอย่างเช่นผักบุ้งจีนราคาปรับตัวสูงเล็กน้อยค่ะนางประจวบมณีเพชรนะคะแม่ค้าผักสดตลาดเทศบาลเมืองตราดก็เปิดเผยค่ะถึงราคาผักสดว่าช่วงนี้เนี่ยราคาผักสดบางตัวราคาสูงขึ้นเนื่องจากว่าแหล่งปลูกผักหลายแห่งนะคะที่นำส่งต่างจังหวัดเนี่ยได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วม ผลผลิตเองก็ได้รับความเสียหายค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งเน่าเสียระหว่างการนำส่งโดยราคาผักช่วงกินเจอย่างเช่นหัวไชเท้าราคาปกตินะคะกิโลกรัมละไม่ถึง30บาทผักคะน้าสูงขึ้นค่ะจาก 30-40 บาทนะคะเป็นกิโลกรัมละ60บาท ส่วนผักบุ้งจีนค่ะราคาสูงเช่นเดียวกันราคากิโลกรัมละ60บาทมะนาวนะคะราคาอยู่ที่ลูกละ 3-4 บาทค่ะพริกขี้หนูก็ราคากิโลกรัมละ150บาท ส่วนราคาผักนะคะที่ปรับตัวสูงขึ้นมากที่สุดก็ได้แก่ผักชีค่ะราคากิโลกรัมละ250 บาท สูงเหมือนกันนะคะเนี่ยเช่นเดียวกับผักขึ้นช่ายค่ะราคากิโลกรัมละ200 บาทซึ่งก็ปรับราคาสูงขึ้นเกือบเท่าตัวเลยค่ะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะผักอื่นๆเนี่ยช่วงเทศกาลกินเจก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ราคาปกตินั่นเองค่ะ นะคะก็เอาเป็นว่าทางเลือกของคนกินเจนะคะลองหันมาปลูกผักเองดูนะ
ใช่ครับ
อาจจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในช่วงเทศกาลกินเจและที่สำคัญเนี่ยนะคะก็เป็นผักปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพด้วยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามสนามข่าวท้องถิ่นกันต่อค่ะ
ครับ